น่าสงสารจังเลย น่าสงสารจังมานั่งรออยากออกข้างนอก แม่ไม่ให้ออก <laughs> แม่ไม่ให้ออกเลยงอนขึ้นนอนเลย ฮะ ออกไม่ได้หรอกลูกระเบียงข้างนอกมันมีแต่ฝุ่นเขาก่อสร้างแล้วขี้ฝุ่นมันปลิวเข้าบ้าน เดี๋ยวมันก็ติดขนหนู พอหนูออกไปแล้วหนูชอบไปนอนกิ้งนอนเกลียก นอนกิ้งไปกิ้งมามันมีแต่ขี้ฝุ่น ก็เลยไม่ให้ออก สองสามและสองอาทิตย์แล้วไม่ได้ออกข้างนอก เป็นไงน้ำตาคลอเหรอ น้ำตาคลอเหรอ น้อยใจไม่ได้ออกข้างนอกเลย วิ่งลงข้างล่างก็ไปนั่งเฝ้าประตูวิ่งขึ้นข้างบนก็มานั่งเฝ้าประตู น่าสงสาร น่าสงสารจังเลยไม่เป็นไรลูกนะ ไม่เป็นไรนะไม่ได้ออกไม่เป็นไรนะนอนอยู่ตรงเนี้ยมันขี้ฝุ่น ไม่อยากให้ออกไปนอนเล่นในขี้ฝุ่นคุกอยู่นั่นนะขี้ฝุ่นมันมีแต่ปูนเศษปูนเศษทรายเขาเอามาทิ้งตรงเนี้ย เขาบด ก็ทุบตึกแล้วเอามาทิ้งตรงนี้แล้วเขาเอารถมาบดขี้ฝุ่นมันเข้าบ้านเต็มเลย ปล่อยออกไม่ได้ปล่อยออกก็ไปนอนเอาขี้ฝุ่นคุกเอาขี้ฝุ่นเข้าบ้าน นอนซะไม่กวนแล้ว <laughs> ทำไมอะ อยากออกข้างนอกเหรอ ฮะ ไม่ให้ออกหรอก นั่งมองประตู เออนอนซะ ออกไม่ได้แล้วลูก ชอบนะเก้าอี้ตัวนี้ ชอบจริงๆเลยนอนแบบนี้เหรอ นอนอย่างนี้อ่ะ ฮะ ออกข้างนอกไม่ได้ น่าสงสารยังเลย ดูหน้าสิ ดูหน้าหน่อย หงุดหงิดไหมสะกิดนี่จะหงุดหงิดหรือเปล่า ฮะ ลูกหมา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  ไปละ นอนอยู่นี่แหละ